กัมมี่แบร์บรอกโคลีอี ไม่มีใครอยู่ โหไม่เอาน่า ต้องเงียบๆแม่หลับอยู่ โอ้ว้าวอะไรเนี่ย อมยิ้ม เดี๋ยวนี่เป็นกับดักหรือเปล่า อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะต้องจับผมให้ได้ก่อน ไม่ โอ้ว้าว <gasps> นี่คือสิ่งที่ฉันฝันถึงมาตลอดเลย ปาร์ตี้นี้เจ๋งไปเลยหยุดตรงนั้นก่อนค่ะห้ามเอาอาหารเข้าไปนะ อ๋อแต่เค้กป๊อปของฉันโอ้ยก็ได้ไปก็ได้บ้าจริงๆเลย ต้องกินให้หมดก่อนใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาม่าน้ำตาลโรยโปรยลงมาที่ฉันเลยมันจะต้องเยี่ยมสุดๆแน่ เอาล่ะต้องลุกขึ้นก่อนแค่นี้พอแล้วล่ะเรียบร้อยแต่งหน้าด้วยน้ำตาลโรยถึงเวลากลับไปปาร์ตี้แล้ว โอเคฉันพร้อมเข้าไปละ โอ้ว้าวคุณดูดีจังเข้าไปได้เลยค่ะ เพลงดีจังเลยมีใครมองฉันอยู่ไหมนะถึงเวลากินของหวานแล้ว อร่อยจังแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยล่ะ โอ้ยนิ้วโป้งฉันใช่ใช่ฉันว่ามันคงเจ็บน่าดูดูสิขนมสักหน่อยน่าจะช่วยให้เธอดีขึ้นนะ นั่นอะไรอ่ะ ช็อกโกแลตเหรอไม่อนุญาตให้เอาเข้าโรงพยาบาลนะ มานี่ดีกว่ามาดูนิ้วโป้งของเธอกันโอ๊ยทำไมรถเข็นถึงไม่ขยับล่ะ ถึงฉันไม่อยู่ก็อย่าลืมกันนะ ฉันอยากให้เขาได้กินขนมจริงๆอยากรู้จังว่าจะแอบเอาเข้าไปได้ไหม แค่ถูพื้นน่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในถังน่ะ เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่น่าได้ผล หรือว่าฉันอาจจะ ว้าวเต้นเก่งนี่ เดี๋ยวหยุดตรงนั้นเลยห้ามเอาขนมเข้า ใช่ฉันว่านั่นก็ไม่น่าได้ผล เดี๋ยวฉันว่าฉันคิดออกแล้ว ฉันมีเงินเท่าไหร่กันนะ เฮ้ยบางทีคุณน่าจะปล่อยให้ฉันเข้าไปนะ โอ้ว้าวนั่นเงินเยอะเลยนะ เฮ้ยฉันไม่ได้บอกให้เธอเข้าได้นะ ไม่เดี๋ยวฉันก็จนพอดี นึกอะไรไม่ออกแล้ว ครับ อะไรนะ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ว้าว ฉันว่าเขาทำให้ฉันคิดออก เฮ้ย อันนี้โรงพยาบาลอนุญาตนะ อ๋อแค่กลิ่นก็บอกได้เลย รีบเอาเข้าไปเลย อือหือกลิ่นอะไรกันเนี่ย มองอะไรงั้นเหรอ เฮ้ย ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาให้ อะไรอ่ะ กลิ่นเหม็นชะมัด รู้น่าแต่ฉันแอบเอาเข้ามาด้วยวิธีนี้แหละ นายต้องใช้ช้อน เชื่อฉันสิ เฮ้ย นี่อะไรนะเธอเอาช็อกโกแลตมาให้ฉันจนได้สินะ โอ้ไม่ ซ่อนเร็ว รู้สึกยังไงบ้าง พอจะกินอาหารได้ไหม โอ้อีรสชาติแย่ชะมัด โอ้ใช่ ฉันไม่โทษเธอหรอก ฉันมีคนไข้คนอื่นให้ต้องไปดูด้วยอ่ะ แล้วทีนี้เราจะเอาเจ้านั่นลงมายังไงล่ะ บางทีฉันอาจจะกระโดดคว้าได้นะ หยุด นี่คือสาเหตุที่นายเจ็บตัวตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ แค่รอตรงนี้ ฉันมีวิธีแล้ว ด้ามไม้กวาดนี้น่าจะใช้ได้ ไปทางซ้ายอีกหน่อย ไม่ใช่ซ้ายนั้น เอาล่ะ นี่ก็ไม่ได้ผล ได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้ว โอ้ยนิ้วฉันเร็วๆเข้า ทำอะไรกันอยู่น่ะ ฉันแค่ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรง อะไรเนี่ย พวกเธอทำใช่ไหม
ได้เวลากินขนมอร่อยอร่อย อู้ดูมัฟฟินพวกนี้สิ ขอบคุณมากค่ะแม่ อยากกินไม่ไหวแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาชิม เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่า ใช่ โค้ชน่าจะไม่อนุมัติให้กินมื้อเช้าแบบนี้ โอ้ยแล้วฉันจะทำไงดีอ่ะ โอ้ รู้แล้ว ก็แค่พลิกรูปกลับด้าน เท่านี้โค้ชก็มองไม่เห็นแล้ว ฉลาดจังเลย ได้เวลากลับมากินมื้อเช้าฝีมือแม่หวัดดีเจ้ามัฟฟิน ตามฉันมานี่เลยนะ yes ในที่สุดก็กลับถึงบ้านสักทีอ่ะ อยากพักมาก ทีนี้ก็แค่หาช็อกโกแลตที่ซ่อนเอาไว้ yes อะไรกัน คิดว่าฉันจะไม่เห็นเหรอ เห็นจ้า มานี่เลยนะ เอาล่ะ ทั้งคู่ถูกจับได้ว่าแอบกินขนม ออกกำลังกายเลย ได้เลยค่ะ เร็ว ต้องสควอตเอาใจหน่อย เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน ตายแล้ว โอ้ แม่คะหวัดดี จริงด้วยสิ เดี๋ยวแม่หาอะไรให้กินนะ ไส้กรอกนี้น่าจะมีโปรตีนแล้วก็พลังงานที่ต้องการตายแล้วห้ามเอาอาหารเข้ามานี่เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันคิดออกแล้ว เชือกกระโดดน่าจะช่วยได้ ก็แค่เอาด้ามจับมันออกส่วนไส้กรอกนี่ก็เอามาผูกไว้กับเชือกกระโดดยังไงล่ะ สำเร็จแล้วเปลี่ยนด้ามจับให้กลายเป็นไส้กรอกแสนอร่อยแทนเดี๋ยวเอาซ่อนไว้ตรงนี้ให้ลูกมาหาก็แล้วกันโชคดีนะทำไมสควอตแล้วเหนื่อยจังไม่ไหวแล้ว เอาล่ะเลิกสควอตได้แล้ว ต่อไปมาเล่นเชือกกระโดดกันเอานี่ไปแล้วก็กระโดดซะลุย ตายจริงแม่ซ่อนไส้กรอกไว้ให้ฉันด้วยเฮ้ยฉันขอกินชิ้นหนึ่งสินะมันดูอร่อยอะ ไม่รู้สิฉันไม่ค่อยอยากดูหนังเรื่องนั้นรอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้อย่าหยุดสิกระโดดต่อไปเรื่อยๆ โอเคโค้ชหันไปอีกแล้วเอาไส้กรอกมากินอีก
เวลาไปโรงเรียนลืมหนังสือไปไม่ได้เลย แล้วก็ขนมด้วย นี่แหละของสำคัญที่สุด ชิ้นสุดท้าย โอเคต้องไปละ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าวันสบายๆ <laughs> อะไรน่ะ ฉันว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่าง ขนมพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ลีออฉันน่าจะรู้นะ ลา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  ไปโรงเรียนแล้วนะ เป็นวันที่ดีจริงๆเลยเส้นทางลูกกวาดนำไปทางนี้เขาต้องอยู่ใกล้ๆแน่ รอจนกว่าฉันจะเจอเขาก่อนเถอะ เฮ้ย โอ้ แทบอดใจรอกินขนมไม่ไหวแล้ว ใครอะ ลีโอเธอมากับนายเหรออะไร เป็นไปไม่ได้ ฉันต้องดูดีๆ แม่หาฉันเจอแล้วได้ไงอะ ก็แปลว่า โอ้ไม่นะขนมฉัน ฉันย้ายโต๊ะได้ไหม ไม่อยู่แล้วหายไปหมดเลย ขนมฉุกเฉินของฉัน โอ้ยังอยู่ ต้องรีบซ่อนก่อนแม่จะมาถึง แล้วฉันรู้ว่าต้องทำไงใช้มีดตัดปลายปากกาเน้นข้อความ แบบนี้ ทากาวที่หัวปากกา แล้วก็ติดกับหมากฝรั่งกดให้แน่ใจว่าติดแน่น ต่อไปก็พันกระดาษรอบหมากฝรั่ง แล้วก็ปิดฝา ดูดีนี่โอ้แม่มาแล้ว ลูกหนีแม่ไปไม่ได้หรอกลีโอถ้าลูกมีขนมแล้วก็โดนดีแน่ อยู่ไหนกันนะ ผมไม่มีขนมนะ น่าอายแฮะ อ่ะฮะคิดว่าจะหลอกแม่ได้เหรอต้องเช็คในนี้ก่อน ปากกาเหรอ แค่นี้เหรอ ผมบอกแล้ว แม่แปลกใจแต่ก็ประทับใจนะเด็กดี โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันควรได้รางวัลละ ดูนี่สิฉันจะแกะกระดาษออก เอ้านี่ แหมขอบใจดีจริงๆที่แม่ไม่เห็นเจ้านี่ อร่อยจริงๆเลยว่าไหม สวัสดีค่ะ ฉันมาหาเพื่อนเพื่อฉลองวันเกิดค่ะ เข้าพร้อมเค้กนั่นไม่ได้แน่ จากจุดนี้เป็นต้นไปห้ามเอาอาหารเข้า เร็วๆเข้าส่งมาให้ฉัน แต่นี่สำหรับเพื่อนฉันนะ โอ้ไม่ ลูกโป่งฉัน โอ้โหโรงพยาบาลนี้ใจร้ายชะมัด สุขสันต์วันเกิด ว้าวเซอร์ไพรส์จริงๆ ฉันเอาของดีมาให้เธอล่ะ โอ้และฉันแอบเอาอีกอย่างมาให้เธอด้วย น่าอร่อย ดูสิมีขนมอยู่บนกำไลของฉัน นี่ให้เธอเพราะพยาบาลยึดเค้กของฉันไปแล้ว ว้าว เธอฉลาดจัง ฉันอยากกินขนมอยู่พอดี ใช่ อาหารโรงพยาบาลไม่อร่อยเลย เฮ้ย ฉันได้ไอเดียดีๆแล้ว ฉันจะเป็นคนแรกที่เขียนบนเฝือกของเธอ ทีนี้เฝือกของเธอก็น่ารักขึ้นแล้ว เย่ ฉันชอบจัง ได้แล้ว ชานี้ต้องอร่อยแน่ๆอู้ระหว่างรอชาเสร็จ นี่เดวิด อะไร หนูก็อยากดื่มอะไรเหมือนกันนะ เออ ได้สิ โอ้มีผงช็อกโกแลต mix ในนี้ อร่อย ขนม ขนมดีที่สุดเลย ใช่ ขอหยิบก่อนนะ เฮ้ย อะไรกันน่ะ เธอกินขนมหมดเลย เร็ว เอามานี่เดี๋ยวนี้ พูดจริงนะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้พูดเล่นนะ เอ้ย ตอนนี้ฉันโกรธเธอสุดๆเลย แต่ขนม เฮ้ย ก็ได้ เอาคืนไปถ้าเธอชอบมันมากนะ เย่ขอบใจนะเดวิด เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันไม่มีขนมจะกินแล้ว เอาละไม่เห็นเธอเลย ฉันจะแอบเข้าไป แล้วก็ไปหยิบ gummy worm ที่ฉันซ่อนไว้ที่นี่ yes ฉันชอบ gummy มากเลย ของโปรดเลยล่ะ ไงเดวิด หนูขอ gummy worm หน่อย เฮ้ย เอาไปทั้งถุงเลย เธอเอาไปแล้ว แต่นั่นน่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผน เพราะในขณะที่เธอกำลังกินพวกนั้น ฉันก็ยังมีขนมลับซ่อนอยู่ ฉันหยิบหลอดยาสีฟันแล้วบีบออกให้หมด โอ้ดูเจลพวกนั้นสิ โอเค หลอดก็ว่างแล้ว ฉันจะทิ้งยาสีฟัน แล้วก็เอา gummy worm กลับมา เลื่อนมันเข้าไปในหลอด ใส่ได้พอดีเลย ตอนนี้ฉันจะปิดฝากลับเข้าไปเพื่อให้เนียน และตอนนี้พออยากกิน gummy worm ก็มีพร้อมแล้ว yes แทบรอจะเคี้ยว gummy แสนอร่อยนี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ อร่อยมาก อ๋อ พวกแกเป็นขนมที่ดีจริงๆ โอ้ไม่นะ เธอตรวจขนมนี่นา ฉันว่าเธอต้องมีไม้กายสิทธิ์ไว้ตรวจหาขนมแน่ๆ ไม่ อย่าเอาขนมไปนะ จะทำไงดีอ่ะ ฉันเสียขนมไปไม่ได้หรอก ฉันต้องซ่อนพวกมันไม่ให้เธอหาเจอ บางทีอาจจะใส่ลงไปในรองเท้าได้โอเคฉันจะใส่มันทั้งหมดไว้ใต้เสื้อ ไม่ได้เรื่องสักอย่างโอ้หนังสือพวกนี้หนักจังไม่นะลูกโลกของฉันมันพังแล้วอะทำไงดี โอเคเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวกลับมา เฮ้ยลูกโลกนั่นแหละคือทางออก เอาละลูกโลกมากับฉันซะสวัสดีค่ะครูหนูพร้อมเรียนแล้วค่ะ ไหนครูต้องสแกนอาหารก่อนนะ โอ้หวังว่าแผนนี้จะได้ผลนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเคดีมากไอเดียดีนี่เอาลูกโลกมาด้วย ไหนดูซิครูกลับมาหาฉันไหมถึงเวลาเปิดลูกโลกแล้วก็หยิบขนมออกมา จากนั้นก็ปิดมันกลับไป yes ขนมนี่เยี่ยมที่สุดเลย
หวัดดีขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ไม่ได้เห็นป้ายไหมห้ามเอาอาหารเข้านะ ล้อกันเล่นหรอปล่อยผ่านบ้างก็ได้น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมทั้งสวยดูดีแล้วก็เท่ขนาดนี้ดูทรงแล้วต้องแข่งชนะแน่นอนฉันก็อยากเท่แบบนี้ หวัดดีฉันขอเข้าไปได้ไหมเอ่ยเชิญเลยเชิญเลยคิดอะไรออกแล้วโทษทีนะเดี๋ยวฉันกลับมา โอเคฉันมีนวมต่อยมวยนี่น่าจะพอใช้ได้ แล้วฉันก็ยังมีมาร์ชเมลโล่ฉันจะเอามาวางเรียงบนนวมเฮ้ดูนี่สิเยี่ยมเลยมาร์ชเมลโล่เต็มเลย เฮ้ฉันเป็นผู้เข้าแข่งขันขอเข้าหน่อย เด็กฝึกหายไปไหนกันนะเฮ้ฉันเจอตัวแล้วออกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ดูเวลาหน่อยนายให้เธอเข้ามาอย่าทำให้เสียเวลา เอาล่ะทั้งคู่อยู่ที่มุมตัวเองเยี่ยมลุยได้เธอพร้อมหรือยังพร้อมนะลุยเลย เดี๋ยวฉันว่าท่าไม่ดีแล้ว กินหมัดนี้หน่อยว้าว อร่อยมาก ใช่ไหมล่ะมาสิเอาไปอีกทำอะไรกันน่ะหยุดอย่ากินนวมต่อยมวยนะ
รู้ไหมว่าคาบนี้คุณมีอะไรขนมไงครูไม่ได้มองอยู่ได้เวลาแล้ว นั่นมันเสียงกอบแกบอะไร โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ค่ะหนูกินขนมค่ะ หอแหกกฎหรอไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะทำแบบนั้นเอามาให้ครูถึงเวลาหยิบช็อกแล้ว เฮ้อเธอก็แค่ไม่ชอบขนมแหละ เดี๋ยวเธอทำอะไรอ่ะ นั่นเธอกินช็อกเหรอ เออเธอประหลาดใจเหรอเดี๋ยวบอกความลับให้ หยิบคุกกี้แท่งมา ใส่มัชเมลโล่เข้าไป ใส่ได้หลายชิ้นต่อแท่งเลยเรียบร้อยมัชเมลโล่4ชิ้น ลงไปอยู่ในกล่องเลย บอกความแตกต่างแทบไม่ได้เลยล่ะอ่ะเอามั้งไหม ว้าวขอบคุณนะฉลาดจัง พระเจ้าช่วยช็อกหมดซะแล้วสิ บ้าจริงฉันต้องการแท่งใหม่ โอ้ gosh แท่งสุดท้ายแล้วนี่ทำไงดีล่ะ เอ้าอะไรนะเธอมีชอล์กนี่ เยี่ยมเลย ฮะโอ้ไม่นะ นี่ชอล์กของหนูนะเร็วเข้าหนูเพิ่งกินหมดไปเอง พระเจ้าช่วยเธอคงหิวมากแน่ๆต้องช่วยเธอแล้วล่ะ อ่ะเอาขนมคืนไปเถอะ แม่อยู่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าหนังสือสนุกๆแล้วต้องมีวิธีให้แอบเข้าไปได้สิ ไงครับแม่ไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะทำไมเขาทำตัวแปลกๆพยายามได้ดีนี่เอาล่ะกินบรอกโคลีซะ ไม่อะไม่ได้ผลแน่คิดสิรู้แล้ว โอเคเจ้าเป็ดเริ่มภารกิจ กาบ หอ นั่นมันเป็ดเหรอ หมุนตัวโดด ไม่มีกลัวไม่มีปลานี สำเร็จ ฮะได้เวลาดูทีวีแล้วแกนี่น่ารักจริงๆโอ้ไม่นะลูกไม่มีทางหนีบรอกโคลีพ้นแน่โดดหลบฉุกเฉิน ฉันอยากโดดหลบได้จังแต่น่าจะไม่ใช่ความคิดที่ดี อ่าฮะรู้แล้ว ไงครับแม่ อยากดูทริคมายากลหรือเปล่า ผมหายไปแล้ว ว้าวน่าประทับใจแฮะ สบายจัง นี่แหละอัจฉริยะ โอเคฉันต้องพันขนมพวกนี้รอบตัวหายสักชิ้นไม่ได้เลย ฉันว่าฉันพร้อมแล้ว คิดว่าน่าจะครบแล้วนะ เอาแล้วนะ น่าสนใจจังฉันรู้ว่ามันต้องได้ผล ลีโอผู้น่าทึ่งกำลังจะหายไปแล้ว ทำไมมันมืดจังอะช่วยด้วยผมกลัว เป็นอะไรมากไหม ว้าว ลูกทำอะไรน่ะ ผมอธิบายได้นะนั่นขนมเหรอ ผมสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก แม่เลือกอาวุธของคุณ นี่คิดว่ามันจะได้ผลจริงๆเหรอ คือคิดว่านะ
ไปดูกล้ามแขนฉันซะก่อน เบอร์เกอร์ไม่เห็นทำให้ฉันมีความสุขเลย แถมไม่ทำให้หุ่นดีด้วย เฮ้ ฮะ มีอะไร ฉันฟิตหุ่นอยู่ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากได้หุ่นนี้อ่ะ ฉันอยากได้แขนแน่นๆแบบนี้ ดูแข็งแรงมาก ไม่รู้สิ โอเค น่าจะช่วยได้ ขอดูสภาพเธอก่อน พร้อมหรือยังล่ะ ลุยแล้วนะ อยากกินเบอร์เกอร์ใช่ไหมต้องซิทอัพถึงจะได้กิน ตาพิซซ่าบ้างพยายามเข้าต้องใช้หยาดเหงื่อแลกมากินเร็วโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยจะเป็นลมอ่ะ ยังอยู่แถวนี้ไหมนะเธอจะเห็นไหมขอแอบเอาขนมนี้ติดตัวไว้หน่อยฉันอยากกินเดี๋ยวก่อนนะคิดอะไรออกแล้ว เอาขนมพวกนี้มาทำเป็นสายรัดหัวแบบนี้ก็น่ารอดแล้ว yes ดูนี่สิ ต้องเอามารัดแขนด้วยสินะ สายรัดจากขนมฉลาดมาก แต่ยังไม่พอขนมรูปเชือกรองเท้า yes ดูดีมากเลยทีนี้ฉันก็พร้อมกลับไปออกกำลังแล้ว รอบนี้ฉันจะใช้อันนี้ล่อนะโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องการแล้ว จริงเหรอตายแล้วประทับใจจังไม่อยากจะเชื่อ หายไปแล้วขอแอบกินขนมหน่อย อย่าบอกใครก็แล้วกัน
โอ้ยจู่ๆก็หิวขึ้นมาซะงั้นน่ะเดี๋ยวดินสอฉันจริงด้วยถ้าจริงๆแล้วมันเป็นขนมอ่ะ เย้ฉันจะกินได้หมดเลย ฮะเขาทำอะไรอยู่อ่ะ เดวิดหยุดฮะ อะไรจะกินเหรอ กินดินสอเนี่ยนะ ดินสอเหรอ อ๋อใช่ฉันก็แค่จินตนาการว่ามันเป็นอาหารน่ะ นี่เดวิดฉันจะทำให้ดูว่าดินสอของฉันน่ะต่างออกไปยังไงแน่นอนว่าต้องเริ่มด้วยช็อกโกแลตแล้วเอาใส่ช้อนแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่า ถึงเวลาละลายช็อกโกแลตแล้วก็ต้องใช้ดินสอของฉันดึงเอายางลบออกได้ง่าย แล้วก็ใส่หลอดเล็กๆที่ปลายดินสอ พอทำแบบนี้ฉันก็เทช็อกโกแลตที่ละลายไว้ข้างในได้ ดูนั่นสิดูน่ากินมากแต่ฉันต้องรอให้มันแห้งทาดายังลบช็อกโกแลตที่ดินสอของฉันจำขั้นตอนได้ไหมหวังว่าจะจำได้นะเอาไปกินสิ อู้จริงดิเมดิสันเธอนี่เจ๋งจริงๆอร่อยมากเลยนี่อะไรที่กำลังอยากกินเลยเดวิดไม่หยุดที่เหลือมันเป็นแค่ดินสอธรรมดาโอ้ใช่ลืมอีกแล้วโทษทีเดี๋ยวก่อนนะคุณเอาอาหารมาด้วยหรือเปล่า โอ้ทำไมเธอมาช้าจังอยู่ไหนนะเซอร์ไพรส์ฉันอยู่นี่ Happy Birthday เย่มาเร็วเข้าไปกัน ให้ตายสิไม่เห็นป้ายเหรอคะไม่มีทางที่คุณจะเอาเค้กเข้าไปได้แน่ๆฮะไม่ยุติธรรมเลย เดี๋ยวนะมากับฉันหน่อย ดูสิฉันเปลี่ยนเค้กเป็นหมวกละ ว้าวดูสิมันน่ารักแค่ไหนมันจะต้องได้ผลแน่ไปกันเถอะ อีกแล้วเหรอยังพยายามเอาอาหารเข้าไปอีกเหรอไหนขอเช็คหน่อยสิ เออฉันชอบหมวกคุณนะน่ารักดีโอเคไม่มีปัญหาเข้าไปได้ yes ได้ผลเข้าไปสนุกกันเถอะ วู้ปาร์ตี้วันเกิดที่คลับ โอเคมากินเค้กกัน อร่อย เค้กนี่เยี่ยมจริงๆ ลองกินสิ แน่นอนได้เลย เอาละนะ เค้กนี่อร่อยจริงๆ กลับกลายเป็นวันเกิดที่ยอดเยี่ยมไปเลย คลิปนี้หามากเลย ไง เป็นไงบ้าง อุ๊บ โอ้ไม่ ฉันทำกาแฟหก ขอโทษที ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ขอโทษจริงๆนะ แต่ถ้าคุณช่วยทำความสะอาดตรงนั้นจะเยี่ยมมากเลย ทำความสะอาดเหรอ ฉันว่างั้นนะ เอาเท้าถูๆแล้วกันน่าจะได้ เรียบร้อย ฉันรู้ว่ามันจะได้ผล ถามจริง ดูเหมือนมีคนมานะ เพื่อนฉันนี่เอง ใช่แล้ว แล้วดูสิว่าฉันเอาอะไรมาให้ เฮ้ย เอาม็อบนั่นไปห่างๆหน้าฉันเลย ไม่เอาหน้า ฉันจะไม่ทำงั้นหรอก ดูสิ นี่ขนมนะ ว้าว น่าทึ่งสุดๆ เธอฉลาดมาก อร่อยมากเลย ฉันควรเก็บค่าขนมไว้ในกระปุกหมู ต้องเก็บเงินให้ดี แต่ว่าฉันก็เอาไปซื้อขนมได้นะ ฉันอยากได้เงินคืน ต้องซื้อขนมได้เยอะแน่ๆเลย แค่นี้เองเหรอ น่าจะมีมากกว่านี้สิ โอ้ย น่าผิดหวังจริงๆ อย่างน้อยก็เอาไปซื้อขนมได้นิดหน่อย จะซื้ออะไรดีนะ โอ้ อะไรอะ ไม่อะ ฉันต้องการขนมที่อยู่ในงบอะ ต้องมีบ้างแหละ สเกโด โอ้ย มันแพงเกินอะ ไม่เอานะ โอ้เส้นกัมมี่ ถามจริง เอ้ย ร้านนี้ขายของแพงชะมัด กัมมี่แบร์ ว้าว มันลดราคาอยู่ นี่แหละถึงซื้อได้ อร่อยจริงๆ อยากกินกัมมี่แบร์จะแย่แล้วอะ ฉันน่าจะกินขนมให้บ่อยกว่านี้นะ ถึงบ้านสักที ถ้าแม่เห็นขนมเนี่ยแม่ต้องโกรธแหง อยู่หรือเปล่านะ อร่อย โอ้ ฉันต้องแอบเอาขนมเข้าไป แต่ยังไงอะ รู้แล้ว เอาสร้อยคอมา แล้วติดกัมมี่แบร์กับสร้อย ว้าว ดู in trend มากเลย เข้าไปดีกว่า โอ้ไม่นะ ลีโอกลับมาแล้ว ต้องรีบซ่อนก่อน แม่ ว่าไงลูก สบายดีไหมครับ ก็ดี ปกติสุดๆ นั่นสร้อยคอเส้นใหม่เหรอ เส้นเก่าเนี่ยเหรอครับ ไม่หรอก ผมคือผมได้เป็นของขวัญวันเกิดอะ แม่ชอบนะ เหมาะกับลูกดี โอ้ยคิดว่าจะโดนจับได้ซะละ อร่อยเฮ้ ไงนี่ตั๋วหนังดิจิตอลของฉัน ทุกอย่างโอเคเชิญเข้าไปแล้วก็สนุกกับหนังได้เลย เฮ้ยฉันมาดูหนังนี่ตั๋วหนังของฉัน แต่ว่าผมต้องตรวจกระเป๋าคุณหน่อยเอ้ยถามจริงโอเคได้เทออกมาให้หมดเลยแค่นี้แหละของทั้งหมดที่ฉันมีอะ อะไรกันดูขนมพวกนี้สิต้องยึดให้หมดใจร้าย เฮ้ยฉันก็แค่ทำตามหน้าที่น่ะ โหเอ้ยคนตรวจคนนั้นตรวจของกินจริงจังเลยอะ แต่บางทีก็น่าจะมีอะไรที่ฉันทำได้นะ ใช่แง่ล่ะใช้เครื่องสำอางได้เป็นทางออกที่ดีเสมอ โอเคฉันต้องเอาเครื่องสำอางจริงๆออกก่อน และตอนนี้ฉันมีกล่องน้ำผลไม้ฉันต้องอยากดื่มมันแน่ๆฉันจะใช้กระบอกฉีดดูดขึ้นมาเอาล่ะน่าจะพอละตอนนี้ใส่มันลงไปในหลอดลิปกลอสได้เลย แค่ต้องเติมให้เต็มให้มากที่สุด เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แค่ปิดฝา ปิดให้สนิทเลย ไม่อยากให้มันหกและกระเป๋านี่นา เอาล่ะเขาดูไม่ออกแน่ว่านี่ไม่ใช่เครื่องสำอางอะ ดูสิฉันเอามาทาปากได้แล้วก็อร่อยมากด้วย เอาล่ะได้เวลาดูหนังแล้ว โอ้หยุดเลยฉันรู้ว่าคุณอยากตรวจกระเป๋าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันเอาทุกอย่างออกมาให้ดูเอง ใช่ละฉันมีของว่างมากมายคุณเอาไปที่หมดเลยลงถังขยะไปเลยนะบ๊ายบายโอ้แต่เนี่ยเครื่องสำอางของฉันฉันเก็บไว้ได้ใช่ไหมฉันแค่ต้องการมันเพื่อให้ริมฝีปากชุ่มชื้นผมไม่สนใจเครื่องสำอางของคุณหรอกเข้าไปเลยเยี่ยมขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะ ฮะเป็นการเจอกันที่แปลกดีนะ Yes ฉันเอาน้ำผลไม้เข้ามาได้แล้ว พอพูดถึงปุ๊บก็อยากชิมขึ้นมาเลยอะ เห็นป้ายไหมห้ามอาหารและเครื่องดื่ม โอ้ไม่พยาบาลคนนั้นยึดขนมไปหมดเลยดูสิเธอใจร้ายขนาดไหนเอาขนมไปจากสาวผู้น่าสงสารคนนั้น เดี๋ยวก่อนนะฉันได้ไอเดียดีๆแล้ว เอาล่ะทวิกได้เวลาแอบเอาแกเข้าโรงพยาบาลแล้วฉันจะเอาขนมใส่เข้าไปในเฝือกคอ มั่นใจเลยว่าต้องใส่ได้เยอะแน่ ฮึบโอเคฉันว่าใส่เท่าที่ใส่ได้แล้วล่ะแล้วก็ต้องแกล้งทำเป็นบาดเจ็บด้วย เธอมีอาหารหรือเครื่องดื่มมาด้วยหรือเปล่า ไม่มีเลยไม่มี ถ้าคุณไม่ว่าอะไรฉันขอไปก่อนแล้วนะ <laughs> ได้ผลฉันนี่อัจฉริยะจริงๆได้เวลากิน M&M แล้ว อร่อย ฉันเอาดอกไม้มาให้เธอ ขอบใจ ดูอะไรอยู่อ่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการขนมสักหน่อย ปิ๊งปิ๊ง เฮ้ยฉันได้ยินว่าคุณคือคนที่คอยจัดเตรียมขนม มีให้เลือกเยอะเลยอยากได้อะไรล่ะ ฉันเอาหมดเลย แค่นี้พอไหม วันนี้น่าเบื่อจริงๆ โอ้ว่าไงเธอเอาอะไรมาด้วยน่ะ ไม่นี่แค่โทรศัพท์น่ะ ต้องเช็คก่อนนะ อากาศมันร้อนเกินกว่าจะใส่แจ็คเก็ตนะ ของต้องห้ามทั้งนั้นเลยนี่ บางทีฉันอาจจะแอบเข้าไปได้ คิดว่าฉันจะไม่เห็นเธอจริงๆเหรอ ฉันจะวิ่งวิ่งจนเธอมองไม่เห็น ว้าว เขาวิ่งเร็วจัง เขาไปที่ประตูแล้ว แต่ก็เร็วไม่พออยู่ดี ทำได้แล้วประตูอยู่ตรงหน้า ฉันไม่คิดว่างั้นนะแฟลชนี่คิดว่าจะได้ผลจริงๆเหรอ โทษครับผมมาเยี่ยมเพื่อนโอ้ถามจริง สเก็ตบอร์ดชนะใสๆโอ้คุณพระขอโทษจริงๆ ขนมให้เธอ และให้คุณด้วย โอ้ว้าวของโปรดฉันเลยฉันไม่ได้ลืมเธอนะ yes ลูกอมอย่างที่ฉันอยากกินเลยล่ะ ระวัง โอ้ยเจ็บแน่ๆเลย สวัสดีค่ะฉันมาเยี่ยมผู้ป่วยค่ะ โอ้ว้าวดูเหมือนคุณก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนะ ผมเสียใจจริงๆที่คุณต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากขอบคุณค่ะมันยากมากเลยคุณรู้ไหม ฉันไม่รู้ว่าเตามันยังร้อนอยู่ แล้วตอนนี้ฉันก็ต้องพันแผลไว้จนกว่ามันจะหาย แค่แตะนิดเดียวก็เจ็บแล้วอะ เข้าไปเยี่ยมเพื่อนได้เลยครับ เฮ้ยฉันมาให้กำลังใจนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธออะ ชอบไหมแล้วถ้าฉันเต้นแบบนี้ล่ะ ฉัน นี่มันมากไปหน่อยนะ <laughs> เอาล่ะฉันนึกถึงนายนะ ดูสิว่าฉันจะใช้กรรไกรทำอะไรแค่ตัดนิดหน่อย ชาดาฉันแอบเอาถ้วยใส่ขนมมาด้วยล่ะเธอสุดยอดจริงๆใช่แล้วฉันรู้ว่านายคงอยากกินขนม จัดเต็มเลยเยี่ยมไปเลยเธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ